นะโมเมสัพพพุทธานังนะโมเมสัพพสัจจะธัมมานังนะโมเมสัพพสังฆานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายพร้อมทั้งพระอริยสัจธรรมและพระอริยสงฆ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นระลึกได้ไม่ระลึกได้ก็ดีขอผูกขาดจองขาดเคารพนอบน้อมอยู่ในกาลทุกเมื่อเอาเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่ปฏิบัติบูชาเพื่อดับทุกข์ทั้งปวงโดยไม่เหลือในปัจจุบันชาตินี้เถิด ดูก่อนท่านผู้ใจสูงทำสูงทุกถ้วนหน้าแมลงภู่แมลงผึ้งไม่เบื่อหน่ายล่าเริงบันเทิงใจในเกสรดอกไม้ฉันใดบรรดาท่านผู้ใจสูงทำสูงก็ไม่เบื่อไม่หน่ายย่อมล่าเริงบันเทิงใจบันเทิงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณเปิดเผยไว้แล้ว อันหนึ่งอันว่าความเกิดแก่เจ็บตายเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยเรื่องทุกจิตทุกใจนานาอเนกเพิ่มเข้าอีกเล่าก็ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นอีกหาประมาณไม่ได้ เมื่อยังไม่มีญาณอันถ่องแท้ว่าพ้นทุกข์ในสงสารจะสำคัญตัวว่าเป็นสุขสักเพียงใดก็ตามก็เป็นเรื่องโกหกพกลมตนเองอยู่โดยตรงแบบไม่รู้ตัวอีกด้วยมิหนำซ้ำเป็นวิชาทำตัวให้เป็นหมันอีกด้วยเพราะวันเวลาชีวาล่วงไปไม่กลับหลังกรรมนิยมกรรมบันดาลผูกมัดลัดไว้ให้กลายเป็นธรรมเมาธรรมมัวไปพระอรหันต์จำพวกเดียวเท่านั้นจะอยู่เหนือกรรมและผลของกรรมไปได้เหลือนอกนั้นยังเป็นทาสอยู่ใต้อำนาจกรรมและผลของกรรมของนั้นแต่กรรมและผลของกรรมนั้นว่าโดยย่อจำแนกออกเป็นสองเป็นโลกียกรรมหนึ่งเป็นโลกุตตรกรรมหนึ่ง โลกียกรรมนั้นแบ่งออกเป็นหลายจำพวกเป็นพวกมนุษย์ก็มีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มีเป็นเปรตก็มีเป็นสัตว์นรกก็มีเป็นเทวดาก็มีเป็นพรหมก็มีสารพัดจะบรรยายให้จบได้เพราะมากมายนัก ส่วนที่เป็นโลกุตตรกรรมมีอยู่เจ็ดจำพวกนับแต่พระโสดาปัตติมรรคไปจนถึงพระอรหัตตมรรคเว้นพระอรหัตผลเสียเมื่ออยู่ใต้กรรมและผลของกรรมแล้วผู้ที่เชื่อกรรมและผลของกรรมลงได้สนิทแล้วเรียกว่าได้ทรัพย์ขุมต้นคือขุมศรัทธาเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วและก็จะรู้จักเลือกเป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ควรเพราะได้ดวงตาดวงปัญญาดวงธรรมแล้วขุมทรัพย์ภายในขุมอื่นๆก็เปิดประตูรับไปในตัวศรัทธาที่ประกอบกับปัญญาสมดุลจึงเป็นอริยศรัทธาเบื้องต้นพรหมจรรย์ของพระพุทธศาสนาเป็นศรัทธาปัญญาที่บรรจงก้าวหน้าด้วยศรัทธาและปัญญาที่สมดุลกันเพื่อหลุดเพื่อพ้นจากปัญหาโลภปัญหาโกรธปัญหาหลงของตนที่ดองสันดานมานมนานศรัทธาและปัญญาชั้นนี้เป็นอาวุธพอที่จะต่อสู้กับความหลงชั้นกลางได้บ้างแล้วต้องเอาออกใช้เสมอเสมอไปความหลงนับวันจะตั้งอยู่ไม่ได้แล้ว